Hi สวัสดีค่ะ แป๊บนึง สวัสดีค่ะแล้วแป๊บนึงทำไม แม่มดลืมกดตรงข้างหลังอ่ะ โอเค สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดเขาเป็นคนสวยคนน่ารักมากับก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูอู้ใครกันมาโจข้อความน่ารักน่ารักเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดนะคะแม่มดไม่ได้ทำก๊อกก๊อกก๊อกนานแล้วนานมากมากมากด้วย เพราะว่าแม่มดอยากเคลียร์พลังงานอยากเคลียร์ energy นะคะเผื่อมีเพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆ หรือพลังงานใหม่ๆ เข้ามานั่นเองนะคะ แต่ถ้าจะเป็นพลังงานเก่าๆ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนแล้วแต่หน้าไพ่แล้วกันนะ ก่อนที่จะไปฟังข้อความอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักน่ารักหลังฟังคลิปจบเป็นเพื่อนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นก๊อกก๊อกแบบ random นะคะเพื่อนๆช่วงนี้แม่มดทำ random นะ อาจจะยังไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเลือก ยังไม่ได้ทำ pick a card ถ้าจะดู pick a card ก็ไปดูคลิปเก่าๆของแม่มดแล้วกันนะคะเพื่อนๆโอเคก๊อกก๊อกก๊อก ก็ต้องมาเช็คพลังงานตัวตนของคุณตัวตนของเขา ถ้าตัวตนของคุณตัวตนของเขา ความสัมพันธ์คุณความสัมพันธ์เขา จริตมันได้จริตมันใช่ อาจจะเป็นข้อความจากเขาถึงคุณ แต่ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ใช่จริตมันไม่ได้ อาจจะไม่ใช่ข้อความของเขาถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นข้อความของเขา ถึงเพื่อนๆคนอื่นๆที่เข้ามาดูนั่นเองค่ะ โอเค สาธุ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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าวันวิสาปุยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์คุณและความสัมพันธ์เขา อะไรไม่หมดความสัมพันธ์คุณและเขาหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณความสัมพันธ์ของเขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ ขอดูหน่อยนะ ว่าเป็นข้อความของความสัมพันธ์แบบไหน Queen ถือถ้วย Tower the World โอ้มี10ถ้วยด้วยนะคะแต่สำหรับ เป็นความสัมพันธ์แบบ มีความห่างไกล The World มีความห่างไกล แต่ผูกพัน Queen ถือถ้วยเนี่ย เป็นลักษณะของคนที่ มีเซนส์ เป็นคนที่อ่อนโยน มีเซนส์ คุณสองคนนี้อาจจะมีความผูกพันกันแม้แต่อยู่ห่างไกลกันก็ตามนะ เพราะ10ถ้วยมันขึ้นมา มันหมายถึง ครอบครัวก็ได้ เป็นครอบครัว ก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัว เป็นคนรัก เป็นแฟนเก่าคุณก็ได้นะคะ นะ10ถ้วยมันหมายถึงแบบแฟนเก่าคุณก็ได้ หรือเป็นสามีภรรยาเก่าของคุณ ก็ได้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่มันรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพัน นะ The World ไม่ใช่ The World Tower มัน ได้ energy ของ อาจจะเพิ่งจบกันไหม เพิ่งจบ เพิ่งตัดความสัมพันธ์ หรือว่าไม่ได้พัฒนากันต่อ แต่ว่ามันยังคิดถึงกันอยู่ค่ะ ยังคิดถึงกันอยู่ ยังสื่อสารกันด้วยพลังงานของจิต คิดถึงกัน ประมาณเนี้ย มันได้ energy ประมาณเนี้ยนะ เป็นความสัมพันธ์ ประมาณเนี้ย เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ได้ไหม ถ้ามันใช่ไปกันต่อ นะคะ อ่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา อ่ะ มาเช็คความรู้สึกของคุณก่อนแล้วกันนะ คุณอะรู้สึกยังไงกับเขา คุณเจ็บปวดเหรอ เขาทำให้คุณเจ็บ อาจจะเป็นสามดาบ รักสามเศร้าปะ ความรู้สึกแบบรักสามเศร้าก็ได้นะคะ คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณส่องเขานะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้แบบ จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าจะต้องการเขาหรือว่าอะไร คุณรู้สึก เจ็บ ตัวคุณเองอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วก็ได้ หรือไม่ก็ตัวเขามีคนของเขา มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาความสัมพันธ์ ต่อไม่ได้ นี่คือความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกเจ็บปวดอะ เวลาคิดถึงเขาอะ มันเจ็บ และคุณทุกครั้งที่คุณไปส่องเขา ไปเห็นเขาคุยกับคนนั้นคนนี้มีคนมาคอมเมนต์ คุณก็รู้สึกเจ็บปวด คุณ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือไม่คุณก็อาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ มีพลังงานของความเป็นเด็กเนาะเนี่ย เด็กถือดาบกับเด็กถือไม้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเด็กกว่าเขาปะ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเด็กอะ คุณเด็กน้อย คุณเด็กกว่าเขา แต่คุณอยากคุยกับเขานะ ความรู้สึกคือแบบว่า คุณอยากเริ่มต้น อยากเริ่มอะไรบางอย่าง อยากลองเริ่มดูก่อน อารมณ์แบบ ถ้าสามดาบขนาดเนี้ย มันต้องมีใจอะ มันต้องรักอะ มันต้องรู้สึกดี นะ คนเราถ้าไม่รักไม่ชอบใครบางคนอะ เราจะไม่รู้สึกเสียใจหรือรู้สึกเจ็บปวดหรอก คุณรู้สึกอยากเริ่มต้น กับคนคนนี้ ต้องทำอะไรสักอย่าง ในความรู้สึกของคุณนะว่า ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอรู้ ว่าคุณชอบเขา เพราะคุณไม่อยากเก็บซ่อนไม่อยากเจ็บปวดอยู่แบบนี้แล้วอะ เนี่ยมาเช็คความรู้สึกของเขาหน่อย แล้วเขาล่ะรู้สึกยังไงกับคุณ ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ สาธุ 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 เขารู้สึกยังไงคุณ เขาหนึ่งถ้วยกับคุณเลยนะ เขาหนึ่งถ้วย แล้วก็เด็กถือถ้วย คุณสองคนก็มีพลังงานเด็กๆเนาะ ดูแบบน่ารักเนาะ ดูน่ารัก ดูเป็นความรักแบบเด็กๆแล้วกัน ดูเป็นความรักแบบ เด็กๆ puppy love แอบรัก แอบชอบ แอบเจ็บ รักเอง เจ็บเอง นักเลงพอ อารมณ์แบบเนี้ย ได้นะคะ เขารู้สึกกับคุณคือแบบ เอาเป็นว่าเขามีใจคุณแล้วกัน เขารู้สึกดีกับคุณอะ แต่เขาก็แบบ เขาก็เสียใจของเขาเหมือนกันนะ ของคุณมัน3ดาบ แต่ของเขามัน5ถ้วย แต่มัน3ถ้วยที่มันล้ม มันก็3เหมือนกัน 3ถ้วยของเขาที่มันล้มลงไปเนี่ย แต่เมื่อกี้ energy ของคุณก็ เด็กดาบ 1 1 3 อันนี้ก็1 1 3ถ้วยที่ล้มได้เช่นเดียวกัน เลขลักษณะเดียวกันเลย นะคะ เขารู้สึกว่า ความรู้สึกคุณกับเขามันก็ไม่ดูไม่ต่างกันเลยนะ เขามีใจให้คุณแล้วกัน แม้เขาจะหันหลังให้คุณ เขาชอบคุณ เขาเสียใจ เขาก็มีความเสียใจ เขาอยากจะยื่นถ้วยให้คุณนะ อยากจะยื่น ไมตรีให้กับคุณ เขารู้สึกว่าเขารักคุณไหม รัก เรียกว่ารักได้ไหมอะ รักแล้วกัน ดีใจ จะวิ่งรอบหมู่บ้านไหม ถ้าแม่มดบอกว่าเขารักคุณ แต่เขาเสียใจค่ะ เสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาหรือสถานการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจ แต่เขายังมีหวัง เพราะสองถ้วยมันตั้งอยู่ มันยังเป็นทุนเลิฟ เขายังรู้สึกว่าแบบ ยังรักคุณอยู่เลย คุณยังเป็นเนื้อคู่ เนื้องอก เนื้ออะไรสักอย่างในชีวิตของเขา นะ เขาก็ยังอยากกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณ ยังอยากจะลองสู้กันสักตั้งหนึ่ง ว่าแบบ อ่ะ ถ้าฉันกลับมาให้ใจเธออีก เธอจะทำร้ายฉันอีกไหม นี่ถ้าเขา กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอย่าไปทำร้ายเขานะ ถ้าคุณรักเขาชอบเขานะคะ แต่ถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรเขาแล้วก็ปล่อยเขาไป ก็ให้มันชัดเจนว่า ไม่ได้อยากสานความสัมพันธ์หรือว่าอะไร โอเคไหมเพื่อนๆ เขารู้สึกว่าเขามีใจให้คุณอะ เรียกว่ารักเลยก็ยังได้นะ หนึ่งถ้วยขึ้นมาถ้วยเบ้อเร่อขนาดนั้น เขารักคุณแล้วกันไป เฮ้ย คุณก็เจ็บ เขาก็เจ็บ มันเป็นความสัมพันธ์แบบ เจ็บอะ ไม่พูดกันปะ อารมณ์แบบ ไม่พูด หรือมีปัญหากัน หรืออะไร อะไร เป็นอะไรกัน รักกันก็ไปบอกกันดิ ยังไม่ควรจะบอก แล้วจะบอกได้ไงแม่มด ถ้าบอกไปแล้วเขาปฏิเสธล่ะ แม่มดเข้าใจค่ะ แม่จะมาดูไพ่เหรอ ใช่ไหม เอามาฟัง ก็ข้อความจากเขาถึงคุณหน่อย ข้อความจากเขาถึงคุณ สาธุ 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 ข้อความจากเขาถึงคุณ ตาเอ๋ตาเอง เธอ <coughs> ถ้าเรา กลับเข้ามาในชีวิตของเธอ แล้วมา ทำดีกับเธอ มาพูดดีกับเธอ มาขอเริ่มต้นใหม่กับเธอ เธอจะรับ ความรู้สึกดีจากเราไหม เรารู้ว่าอะไรที่เราเคยทำมันไม่ดี เราอยากให้มันจบไปอ่ะ เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ลืมเรื่องราวเก่าๆที่แบบ เราเคยทำไม่ดี ให้แก่กัน ลืมมันไปแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ ถ้าตอนนี้เรามีใครอยู่หรือว่าอะไรเราก็จะจบกับคนของเรา ขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็จะไปเคลียร์กับความสัมพันธ์เก่าๆของเรา เพื่อจะเริ่มต้นใหม่กับเธอ เพราะเรารู้สึกว่าเธอกับเรามันมีพลังงานอะไรบางอย่างไม่รู้ที่ดึงดูดให้แบบต้องมาพบมาเจอกัน ต้องมาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน ต้องมาเจอกันอยู่นั่นแหละ พรหมลิขิตเหรอ หรืออะไร รักแท้เหรอ หรืออะไร มันคืออะไร แต่เราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลยอะ เราไม่รู้เป็นอะไร เราเหมือนเราติดกับอยู่กับ วงจรที่แบบ ไม่มีเธออยู่ในหัวอยู่เงี้ย วนเวียนอยู่แบบเนี้ย เธอทำของปะเนี่ย เธอทำของใส่เราปะ ฮะ เราก็ไม่อยากเป็นคนที่แข็งกระด้างใส่เธอหรอกนะ เรารู้เราเป็นคนแบบ พูดจาไม่น่าฟัง พูดจาก็ไม่ค่อย ไม่ถนอมน้ำใจเธอ หรือ ทำท่าทีท่าทางเหมือนไม่สนใจเธอไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับเธอ มันเป็นอีโก้ของเราอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพื่อปกป้องตัวเรา เราอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เวลาที่เรารู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่ง ทำไมเราต้อง แสดง ตัวตนตั้งกำแพงขึ้นมาด้วย เราก็ไม่รู้ เรา เป็นคนแบบเนี้ย เราไม่ได้อยากให้เธอเข้าใจเราหรอกนะ แต่เราเป็นคนแบบนี้ เพราะเราก็รู้ว่าเราก็มีดีของเราอะไม่ว่าจะหน้าที่การงานรูปร่างหน้าตาของเรา เราก็ เฮ้ย เราเป็นคิงถือดาบเลยนะเธอ เธอเข้าใจเราหน่อย นะ ส่วนเธอก็ใจดีกับคนอื่นไปทั่วเลย แต่ไม่เห็นจะใจดีกับเรามาเลย เธอก็พูดดีกับทุกๆคนน่ะ เธอก็ทำดีกับทุกๆคน เราไม่รู้ว่าเราพิเศษไหม เราไม่รู้ ว่าเราพิเศษสำหรับเธอหรือเปล่า เหมือนเรารอให้เธอสนใจเราอยู่นะ แต่เธอก็ สนใจแต่เรื่องอื่น สนใจคนอื่น ดูดิ เรารอความรักจากเธออยู่ นั่งเป็นขอทานรอความรักเลย ไปสุดท้ายนะคะ เริ่มต้นกันใหม่นะ เริ่มต้นกันใหม่ อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งทิ้งมันไป แล้วเรา มาเริ่มต้น กันใหม่ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ มาเริ่มต้นกันใหม่ นะจ๊ะเบบี โอเค ประมาณนี้แล้วกันแม่มดมาส่งพลังงานก๊อกก๊อกก๊อก เขาถึงคุณนะคะเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อย อะไรที่ฟังเรารู้สึกไม่สบายใจ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสเราคิดว่าแม่มดข้าวปุ้นเนี่ยเล่านิทานให้ฟังนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย